สวัสดีครับอยู่กับผมราชันล้มโต๊ะนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับตัวเต็ง VP เมื่อคืน3คู่นะครับเข้าไป2ตายไป1นะครับบินแรกเป็นไซปรัสนะครับที่เปิดบ้านชนะลิทัวเนีย 1-0 ทีเด็ดของราชันคู่นี้รองไปที่ลิทัวเนียปปนะครับผลสรุปนะครับบินนี้เสียเต็มบินที่2เป็นบอสเนียนะครับที่เปิดบ้านแพ้สโลวาเกีย 1-2 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ต่อสโลวาเกียปปนะครับผลสรุปบินนี้น้ำล้นๆครับบวกเต็มและบินที่3เป็นสเปนนะครับที่เปิดบ้านชนะจอร์เจีย 3-1 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ให้สูงไปนะครับ3ลูกครึ่งผลสรุปบินนี้ก็กินเต็มครับส่วนหน้าช่อง YouTube นะครับเมื่อวานที่ให้ไว้4คู่ก็ค่อนข้างน่าผิดหวังเลยนะครับคู่แรกเบลเยียมเปิดบ้านพบอาเซอร์ไบจานคู่นี้เบลเยียมต่อ 2.75 เลยรองไปที่อาเซอร์ไบจานนะครับจบ 90 นาทีนะครับเบลเยียมชนะอาเซอร์ไบจานไป 5-0 คู่นี้ตายนะครับคู่ที่2โปรตุเกสเปิดบ้านพบไอซ์แลนด์คู่นี้โปรตุเกสต่อ2ควบครึ่งเลยต่อไปที่โปรตุเกสนะครับจบ 90 นาทีโปรตุเกสชนะไอซ์แลนด์ 2-0 คู่นี้ตายไปครึ่งครับคู่ที่3สเปนเปิดบ้านพบจอร์เจียคู่นี้สเปนต่อ2ลูกครึ่งเลยต่อไปที่สเปนครับจบ 90 นาทีสเปนชนะจอร์เจีย 3-1 คู่นี้ตายนะครับและคู่ที่4สกอตแลนด์เปิดบ้านพบนอร์เวย์คู่นี้สกอตแลนด์ต่อปอเลยต่อไปที่สกอตแลนด์นะครับจบ 90 นาทีคู่นี้เสมอกัน 3-3 ตายไปครึ่งนะครับสรุปผลงานบอลเต็ง VIP 3 คู่วันนี้ที่เลือกมานะครับก็ยังทำกำไรไป2บินอยู่นะครับส่วนหน้าช่อง YouTube ก็ค่อนข้างน่าผิดหวังเลยนะครับอีกลูกเดียวไม่ยิงกันเลยนะฮะก็ต้องขออภัยสมาชิกหน้าช่องทาง YouTube กันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จัดกันใหม่นะครับ4คู่คัดเน้นๆเหมือนเดิมครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันล้มโต๊ะนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลย และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับเราอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มกับผมได้เลยนะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์บอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทางช่อง YouTube ราชันล้มโต๊ะกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2566 วันนี้ก็ 4 คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับบอลวันจันทร์นี้ก็ยังคงเป็นทีมชาตินะครับศึกยูโร 2024 ลงเตะกันค่อนข้างหลายคู่เลยนะครับก็คัดมา 4 คู่นะครับมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube ของราชันล้มโต๊ะกันครับคู่แรก UK นะครับพบกับอิตาลีคู่นี้เตะสนามกลางคู่ที่ 2 มาซิโดเนียเปิดบ้านพบอังกฤษคู่ที่ 3 ไอร์แลนด์เหนือนะครับเปิดบ้านพบเดนมาร์กและคู่ที่ 4 สโลวีเนียเปิดบ้านพบคาซัคสถาน ไปกันที่คู่แรกในศึกยูโร 2024 เป็นการพบกันระหว่างยูเครนนะครับพบกับอิตาลี คู่นี้เตะกันที่สนามกลางที่เยอรมันนะครับบายอารีนาในเวลาตี 2:45 ครับ ปัจจุบันยูเครนนะครับทีมอันดับที่ 22 ของโลกพบกับอิตาลีทีมอันดับที่ 9 ของโลกนะครับคู่นี้เตะกันในกลุ่ม C ของศึกยูโร 2024 นะครับ โดยยูเครนนะครับตอนนี้รั้งอันดับ 3 ของตารางลงเล่นไป 7 นัดครับ ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 11 เสีย 8 ผลต่างบวก 3 มี 13 คะแนนนะครับ ส่วนอิตาลีตอนนี้รองจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 2 ลงเล่น 7 นัดครับ ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 16 เสีย 9 ผลต่างบวก 7 มี 13 คะแนนเท่ากันเลยนะครับสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันครับเป็นอิตาลีที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไป 4 ครั้ง เสมอกัน 1 ครั้งและยูเครนไม่เคยชนะอิตาลีได้เลยนะครับเกมล่าสุดอิตาลีเปิดบ้านชนะยูเครน2-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นอิตาลีนะครับ5นัดล่าสุดกินตังยูเครนไปได้ 3 ครั้ง คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสูงไป 2 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุติการของยูเครนชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 เข้าวินไป 7 จบเกมสูงไป 5 ฟอร์มในรายการยูโร 2024 เล่นไป 7 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมแรกบุกแพ้อังกฤษ 2-0 เกม 2 บุกชนะมาซิโดเนีย 2-3 เกม 3 เปิดบ้านชนะมอลต้า 1-0 เกม 4 เปิดบ้านเสมออังกฤษ 1-1 เกม 5 บุกไปแพ้อิตาลี 2-1 เกม 6 เปิดบ้านชนะมาซิโดเนีย 2-0 และนัดล่าสุดกับบุกชนะมอลต้า 1-3 ส่วนอิตาลีนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุติการชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 7 ในรายการยูโร 2024 เล่น 7 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมแรกเปิดบ้านแพ้อังกฤษ 1-2 เกม 2 บุกชนะมอลต้า 0-2 เกม 3 บุกเสมอมาซิโดเนีย 1-1 เกม 4 เปิดบ้านชนะยูเครน 2-1 เกม 5 เปิดบ้านชนะมอลต้า 4-0 เกม 6 บุกไปแพ้อังกฤษ 3-1 และนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะมาซิโดเนีย 5-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับยูเครนยิง 19 เสีย 11 ผลต่างบวก 8 เฉลี่ยได้ 1.9 ลูกต่อเกม ส่วนอิตาลีนะครับยิง 20 เสีย 15 ผลต่างบวก 5 เฉลี่ยได้ 2 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้ยูเครนนะครับใช้งานอเล็กซานเดอร์ซิซิงโกไมโครโมดิกอาทิมโดฟบิกส่วนอิตาลีนะครับวันนี้ส่งนิโคโลบาโรล่าจอร์จินโยและจาโคโมลาสปาโดรีนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้อิตาลีนะครับต่อครึ่งลูกราคา2ครึ่งกับลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับยูเครนชนะจ่ายอยู่ที่ 0.97 อิตาลีชนะจ่ายอยู่ที่ 0.88 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ยูเครนชนะจ่ายอยู่ที่ 3.54 อิตาลีชนะจ่ายอยู่ที่ 1.91 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.36 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังยูเครนนะครับถ้าเปิดบ้านรองครึ่งลูกนะครับเจอ 2 ครั้งผ่านได้ 1 ครั้ง ส่วนอิตาลีนะครับถ้าบุกไปต่อครึ่งลูกนะครับ5นัดล่าสุดทำเงินได้ 2 ครั้ง สูงได้2ลูกครึ่งนะครับยูเครนเปิดบ้านเจอราคานี้5นัดล่าสุดทำเงินได้ 2 ครั้ง ส่วนอิตาลีนะครับสูง2ลูกครึ่งถ้าบุกไปเจอราคานี้5นัดล่าสุดทำเงินได้ 3 ครั้งครับยูเครนนะครับพวกเขาเล่นในรายการนี้ได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะเกมเหย้าที่ไม่แพ้ใครเลย ขณะที่อิตาลีเล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะ2เกมล่าสุดยังไม่ชนะใครเลย เกมนี้เรทราคาเปิดออกมาให้อิตาลีนะครับเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองยูเครนดีกว่าครับเพราะเกมนี้นะครับเป็นศึกชี้ชะตาทั้ง2ทีมเชื่อว่าทั้งคู่สู้กันได้สนุกสูสีแน่นอนครับและเชื่อว่าไม่มีใครยอมใครแน่ๆครับอิตาลีนะครับชื่อชั้นเหนือกว่าก็จริงนะครับแต่พวกเขาเล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นอยู่ฝั่งรองนะครับมองว่ามีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองไปที่ยูเครนนะครับในเรทครึ่งลูกครับฟันธงคู่นี้เสมอกัน2-2 จัดไปครับไปกันที่คู่ที่ 2 ในศึกยูโร 2024 นะครับเป็นการพบกันระหว่างมาซิโดเนียนะครับเปิดสนามโตเซ่โพเอสกี้นะครับต้อนรับการมาเยือนอังกฤษครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:45 ตามเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันมาซิโดเนียนะครับทีมอันดับที่ 66 ของโลกพบกับอังกฤษทีมอันดับที่ 4 ของโลกนะครับคู่นี้ก็อีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม C ในศึกยูโร 2024 นะครับโดยมาซิโดเนียเจ้าบ้านนะครับตอนนี้รั้งอันดับ 4 ของตารางลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิง 9 เสีย 19 ผลต่างลบ 10 มี 7 คะแนนนะครับส่วนอังกฤษตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 1 ลงเล่นไป 7 นัดครับชนะ 6 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครยิง 21 เสีย 3 ผลต่างบวก 18 มี 19 คะแนนนะครับสถิติให้ตัวท่านั้นหลังสุดที่คุณจะกันเป็นอังกฤษที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไป 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งและมาซิโดเนียไม่เคยชนะอังกฤษได้เลยนะครับเกมล่าสุดอังกฤษเปิดบ้านชนะมาซิโดเนีย 7-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านมาซิโดเนียนะครับย้อนไปเมื่อปี 2006 นะครับมาซิโดเนียเปิดบ้านแพ้อังกฤษ 0-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่ากลับกลายเป็นมาซิโดเนียนะครับพัฒนาสกินตังอังกฤษไปได้ 4 ครั้งคู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกันส่วนใหญ่จบสูงไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของมาซิโดเนียชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 6 ฟอร์มในรายการยูโร 2024 เล่นไป 7 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 เกมแรกเปิดบ้านชนะมอลตา 2-1 เกม 2 เปิดบ้านแพ้ยูเครน 2-3 เกม 3 บุกแพ้อังกฤษ 7-0 เกม 4 เปิดบ้านเสมออิตาลี 1-1 เกม 5 บุกไปชนะมอลตา 0-2 เกม 6 บุกแพ้ยูเครน 2-0 และนัดล่าสุดครับบุกแพ้อิตาลี 5-2 ส่วนอังกฤษนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 6 ฟอร์มในรายการยูโร 2024 เล่นไป 7 นัดชนะ 6 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใคร เกมแรกบุกชนะอิตาลี 1-2 เกม 2 เปิดบ้านชนะยูเครน 2-0 เกม 3 บุกชนะมอลตา 0-4 เกม 4 เปิดบ้านชนะมาซิโดเนีย 7-0 เกม 5 บุกเสมอยูเครน 1-1 เกม 6 เปิดบ้านชนะอิตาลี 3-1 และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะมอลตา 2-0 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับมาซิโดเนียยิง 14 เสีย 23 ผลต่างลบ 9 เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกม ส่วนอังกฤษนะครับยิง 26 เสีย 6 ผลต่างบวก 20 เฉลี่ยได้ 2.6 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้เจ้าบ้านมาซิโดเนียนะครับใช้งานเอลจิฟ เอลมาส อากอนเอเลซี่ เอนิส บาร์ดี้ ส่วนอังกฤษนะครับวันนี้ส่งจอร์แดนแฮนเดอร์สัน บูกาโยซาก้า และแฮร์รี่เคนนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้อังกฤษนะครับบุกต่อ 2 ลูกราคา 2 2 ครบครึ่งโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของมาซิโดเนียตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย 1.06 อังกฤษชนะจ่ายอยู่ที่ 0.79 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนั้นราคาบนอยู่ที่ 3 ลูกราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับส่วนนั้นราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้มาซิโดเนียชนะจ่ายอยู่ที่ 12.3 เท่า อังกฤษชนะจ่ายอยู่ที่ 1.14 และถ้าเสมอกันจ่าย 7 เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคา 2 ควบครึ่งนะครับมาซิโดเนียไม่เคยเปิดบ้านรองราคานี้เลยนะครับส่วนอังกฤษนะครับถ้าบุกไปต่อ 2 ควบครึ่งนะครับเจอ 1 ครั้งผ่านมาได้เป็นการบุกชนะคาซัคสถานเมื่อปี 2009 นะครับ 4-0 สูงในเรท3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับมาซิโดเนียเปิดบ้านเจอราคานี้ 4 ครั้งผ่านได้ทั้งหมดส่วนอังกฤษนะครับสูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับยังไม่เคยบุกไปเจอราคานี้เลยนะครับเจ้าบ้านมาซิโดเนียนะครับเพิ่งชนะไปเพียงแค่ 2 นัดในรายการนี้เก็บได้ 7 แต้มจาก 7 นัดรั้งอันดับที่ 4 ของตารางนะครับเกมวันนี้นะครับเตรียมเปิดบ้านดวลกับทีมชาติอังกฤษที่ฟอร์ม 7 นัดแข็งแกร่งมากๆนะครับพวกเขาคว้าชนะไปได้ถึง 6 รั้งจ่าฝูงของตารางนะครับเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนนะครับบุกต่อ2ครบครึ่ง แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าถิ่นดีกว่าครับเพราะอังกฤษนั้นนำโด่งเป็นจ่าฝูงแต้มขาดไปแล้วเกมนี้น่าจะเล่นแบบประคองตัวพอให้เก็บชัยชนะได้และคงไม่ยิงหวือหวาอะไรครับเนื่องจากขุมกำลังหลักหายไปบางส่วนอีกด้วยนะครับแข้งสำรองบวกกับดาวรุ่งอีกหลายคนมีโอกาสได้ลงสนามครับดังนั้นเลยมองว่าทัพสิงโตคำรามจะคว้าชัยชนะไปได้แน่นอนแต่คงยิงไม่ถึงเกณฑ์ราคาฝั่งต่อแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอรองมาซิโดเนียนะครับในเรท2ควบครึ่งครับฟันธงอังกฤษชนะมาซิโดเนีย2-1 จัดไปครับไปกันที่คู่ที่ 3 ในศึกยูโร 2024 นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างไอร์แลนด์เหนือนะครับเปิดสนามวินซอร์ปาร์คต้อนรับกันมาเยือนเดนมาร์กครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:45 ตามเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันไอร์แลนด์เหนือนะครับเป็นทีมอันดับที่ 75 ของโลกพบกับเดนมาร์กทีมอันดับที่ 19 ของโลกนะครับคู่นี้เตะกันในกลุ่ม H ของศึกยูโร 2024 นะครับโดยปัจจุบันตอนนี้เจ้าบ้านไอร์แลนด์เหนือนะครับรั้งอันดับ 5 ของตารางลงเล่นไป 9 นัดครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 7 ยิง 7 เสีย 13 ผลต่างลบ 6 มี 6 คะแนนนะครับส่วนทางด้านเดนมาร์กตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 1 ลงเล่น 9 นัดครับชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 19 เสีย 8 ผลต่างบวก 11 มี 12 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head คู่นี้เคยเจอกัน 3 ครั้งนะครับเสมอกัน 1 ครั้งและก็บ้านใครบ้านมันชัดเจนนะครับผลัดกันเอาชนะได้คนละ 1 ครั้งเกมล่าสุดเดนมาร์กเปิดบ้านชนะไอร์แลนด์เหนือ 1-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านไอร์แลนด์เหนือนะครับเจอกันล่าสุดเมื่อปี 2007 นะครับไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านชนะเดนมาร์ก 2-1 และ 3 นัดที่เจอกันนะครับเป็นไอร์แลนด์เหนือนะครับที่กินตังเดนมาร์กไปได้ทั้ง 3 ครั้งเลยครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของไอร์แลนด์เหนือชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 8 เข้าวินไป 1 จบเกมสูงไป 3 ฟอร์มในรายการยูโร 2024 เล่นไป 9 นัดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 7 เกมล่าสุดบุกแพ้ฟินแลนด์ 4-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้สโลวีเนีย 0-1 เปิดบ้านชนะซานมาริโน 3-0 และเปิดบ้านแพ้คาซัคสถานนะครับ 0-1 ส่วนเดนมาร์กนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 เข้าวินไป 2 จบเกมสูงไป 4 ฟอร์มในรายการยูโร 2024 เล่น 9 นัดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสโลวีเนีย 2-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกชนะซานมาริโน 1-2 บุกชนะฟินแลนด์ 0-1 และบุกเสมอสโลวีเนียนะครับ 1-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับไอร์แลนด์เหนือยิง 8 เสีย 16 ผลต่างลบ 8 เฉลี่ยได้ 0.8 ลูกต่อเกม ส่วนเดนมาร์กนะครับยิง 19 เสีย 9 ผลต่างบวก 10 เฉลี่ยได้ 1.9 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงในวันนี้เจ้าบ้านไอร์แลนด์เหนือนะครับใช้งานจอร์จซาวิล จามาลูอิส ดิออนชาน ส่วนเดนมาร์กนะครับวันนี้ส่งมาเทียสเจนเซน เปียร์อีมิลฮอยเบิร์ก และยูซุปโพเซนครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เดนมาร์กนะครับบุกต่อ 1 ลูกราคา2ครึ่งลูกอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับไอร์แลนด์เหนือชนะจ่ายอยู่ที่ 0.91 เดนมาร์กชนะจ่ายอยู่ที่ 0.94 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาอยู่ที่ 2 ลูกควบ2ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับส่วนด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้ไอร์แลนด์เหนือชนะจ่ายอยู่ที่ 5.72 เดนมาร์กชนะจ่ายอยู่ที่ 1.51 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.83 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังครับไอร์แลนด์เหนือถ้าเปิดบ้านรองครึ่งลูกนะครับเจอ 4 ครั้งทำเงินได้ 3 ครั้ง ส่วนเดนมาร์กนะครับถ้าเป็นฝ่ายบุกไปต่อครึ่งลูกนะครับพันล่าสุดทำเงินได้ 3 ครั้ง สูงในเรท2ลูกขึ้นนะครับไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านเจอราคานี้ห้าล่าสุดทำเงินได้ 2 ครั้ง ส่วนเดนมาร์กนะครับสูง2ลูกครึ่งถ้าบุกไปเจอราคานี้5นัดล่าสุดทำเงินได้2ครั้งเช่นกันครับเจ้าถิ่นไอร์แลนด์เหนือเองผลงานก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับภาคเกมหลังยังไม่ชนะใครเลยส่วนทีมเยือนเดนมาร์กเองก็ไม่ต่างกันเลยนะครับภาคเกมหลังชนะ3เสมอ2จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นเดนมาร์กนะครับที่ข่มอยู่ตลอดราคาบอลเปิดออกมาให้ทีมเยือนนะครับบุกต่อครึ่งลูกมองดูแล้วไม่ได้แพงอะไรมากและเชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนน่าจะบุกเอาชนะได้ครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อเดนมาร์กนะครับครึ่งลูกครับฟันธงเดนมาร์กบุกชนะไอร์แลนด์เหนือ2-0 จัดไปครับ และคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับในศึกยูโร 2024 เป็นการพบกันระหว่างสโลวีเนียนะครับเปิดสนามสตาดิโอสโตชิเซ่นะครับต้อนรับการมาเยือนคาซัคสถานครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:45 ตามเวลาบ้านเราครับปัจจุบันเจ้าบ้านสโลวีเนียนะครับทีมอันดับที่ 54 ของโลกพบกับคาซัคสถานทีมอันดับที่ 98 ของโลกนะครับคู่นี้เป็นหนึ่งคู่ในกลุ่ม H ในศึกยูโร 2024 นะครับเจ้าบ้านสโลวีเนียนะครับตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 2 ลงเล่น 9 นัดครับชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 18 เสีย 8 ผลต่างบวก 10 มี 19 คะแนนนะครับส่วนคาซัคสถานตอนนี้รั้งอันดับ 3 ของตารางลงเล่น 9 นัดครับชนะ 6 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิง 15 เสีย 10 ผลต่างบวก 5 มี 18 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head คู่นี้เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวในบ้านคาซัคสถานครับซึ่งก็เป็นคาซัคสถานนะครับที่เปิดบ้านแพ้สโลวีเนีย 1-2 ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุนการของสโลวีเนียชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 เข้าวินไป 8 จบเกมสูงไป 5 ฟอร์มในรายการยูโร 2024 เล่น 9 นัดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกแพ้เดนมาร์ก 2-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดก็เปิดบ้านชนะฟินแลนด์ 3-0 เปิดบ้านชนะไอร์แลนด์เหนือ 4-2 และเปิดบ้านเสมอเดนมาร์กนะครับ 1-1 ส่วนคาซัคสถานนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุนการชนะ 6 เสมอ 0 แพ้ 4 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 6 ฟอร์มในรายการยูโร 2024 เล่น 9 นัดชนะ 6 เสมอ 0 แพ้ 3 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะซานมาริโน 3-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกชนะฟินแลนด์ 1-2 บุกแพ้เดนมาร์ก 3-1 และบุกชนะไอร์แลนด์เหนือนะครับ 0-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับสโลวีเนียยิง 19 เสีย 8 ผลต่างบวก 11 เฉลี่ยได้ 1.9 ลูกต่อเกม ส่วนคาซัคสถานนะครับยิง 16 เสีย 12 ผลต่างบวก 4 เฉลี่ยได้ 1.6 ลูกต่อเกม 11 ตัวจริงนะครับวันนี้สโลวีเนียใช้งานยานมาลาก้าอดัมเนเซริน เบนจามินเซสโกส่วนคาซัคสถานนะครับวันนี้ส่งรามาซอนโอราซอฟ อิสรามเชสโนคอฟ และอาบัตเอมเวตอฟนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้สโลวีเนียนะครับต่อ 1 ลูกราคา 2 ลูกควบครึ่งอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับสโลวีเนียชนะจ่ายอยู่ที่ 0.84 และคาซัคสถานตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย 1.01 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินนะราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกควบ2ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้สโลวีเนียชนะจ่ายอยู่ที่ 1.84 คาซัคสถานชนะจ่ายอยู่ที่ 5.76 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.92 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังสโลวีเนียนะครับถ้าเปิดบ้านต่อ 1 ลูกนะครับใน5นัดล่าสุดทำเงินได้ครั้งเดียวเสมอไป 3 ครั้ง ส่วนคาซัคสถานนะครับถ้าบุกไปรอง 1 ลูกนะครับ5นัดล่าสุดทำเงินได้ 2 ครั้งเสมอไปอีก 2 ครั้ง สูงในเลท2ลูกขึ้นครับสโลวีเนียเปิดบ้านเจอราคานี้5นัดล่าสุดทำเงินได้ 2 ครั้ง ส่วนคาซัคสถานนะครับสูง2ลูกครึ่งถ้าบุกไปเจอราคานี้5นัดล่าสุดทำเงินได้ 3 ครั้งครับใส่กันมันแน่ๆครับคู่นี้เพราะผลแพ้ชนะนะครับเป็นการตัดสินการเข้ารอบตกรอบของทั้งคู่ อย่างไรก็ตามสโลวีเนียได้เปรียบตรงสถานการณ์ที่ขอเพียงแค่แต้มเดียวก็พอ แถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านอีกด้วยนะครับเรียกว่ากุมความได้เปรียบไว้เยอะพอสมควรครับอีกทั้งสถิติในบ้านคัดเลือกยูโรดุดันเป็นทุนเดิม เมื่อเก็บชัยได้ 4 จาก 5 นัดที่ผ่านมา ขนาดเดนมาร์กยังทำได้แค่เสมอกลับออกมาเลยนะครับส่วนคาซัคสถานเองพวกเขาต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่ซึ่งไม่ใช่สไตล์การเล่นที่ถนัดของพวกเขาเลยนะครับแม้ฟอร์มเกมเยือนจะดีมาตลอดชนะ3ใน4นัดล่าสุดทว่าก็เจอคู่แข่งมาตรฐานต่ำกว่าทั้งนั้นครับถ้าเจอของแข็งก็ดับสนิทครับเมื่อบุกแพ้เดนมาร์ก1-3 มาแล้วดังนั้นภาพรวมเข้าทางเจ้าถิ่นมากกว่าครับราคา1ลูกวางบอลต่อนะครับเชื่อว่าจะอาศัยแรงฮึกเหิมในบ้านบวกกับเกมโต้กลับที่แม่นยำเข้าวินไปได้ไม่ยากครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อสโลวีเนียนะครับในเรท1ลูกครับฟันธงสโลวีเนียเปิดบ้านชนะคาซัคสถาน2-0 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้เรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับรองยูเครนครึ่งลูกคู่ที่2รองมาซิโดเนีย2ควบครึ่งคู่ที่3ต่อเดนมาร์กนะครับครึ่งควบลูกและคู่ที่4ต่อสโลวีเนียนะครับในเรท1ลูกครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ